Virtualization เข้าไปช่วยการทำงานในระบบ Enterprise Data Center ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงการบริหารจัดการที่ง่ายขึ้น แต่ Virtualization ต้องการใช้ Shared Storage เพื่อใช้งานสำหรับฟีเจอร์สำคัญต่างๆ เช่น High Availability หรือ VM Write Migration แต่เนื่องจาก SAN Storage จะมีราคาสูง และนำความยุ่งยากและปัญหาด้าน Performance เนื่องจาก SAN Storage ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับ Virtualization Data Center และเนื่องจากแต่ละ Product ออกแบบมาเป็น Standalone จึงมีการบริหารการจัดการที่แยกออกจากกัน Hypervisor Management ก็ยังต้องติดตั้งแยกส่วน ทำให้การดูแลและจัดการระบบทำไปได้ยาก ถึงเวลาที่ปัญหาเหล่านี้จะถูกแก้ไข Nutanix คิดค้นผลิตภัณฑ์ขึ้นมา ชื่อว่า Nutanix Enterprise Cloud Platform ที่รวมส่วนของ Compute Storage Virtualization เข้าเป็นหนึ่งเดียว สามารถติดตั้งให้เสร็จในระดับนาที และรองรับการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างมากมาย ด้วย Nutanix Acropolis รวบรวมฟีเจอร์ระดับ Enterprise Virtualization ฟีเจอร์ต่างๆ ไว้ อาทิเช่น Write Migration VMHA Network Management One Click Hypervisor Upgrade ทั้งหมดเป็น standard ที่ทาง Nutanix มีให้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ อีกทั้ง Nutanix ยังมี Nutanix Prism หน้าจอ Management ที่ถูกติดตั้งมาในตัวเครื่อง สามารถบริหารจัดการและขยายระบบได้อย่างง่ายดาย รวมถึงการ Support Nutanix Support 24/7 Worldwide Support รวมถึง Nutanix Acropolis คือสิ่งพื้นฐานที่สามารถ Deploy Manage Support ได้ใน Product เดียว เป็นครั้งแรกที่ Hypervisor ถูกติดตั้งมาในระบบ Infrastructure ถึงเวลาที่เราจะได้มาใช้ Invisible Hypervisor กันเถอะ